Baby Bedtime Story นิทานเรื่องคลุมถุงชนรัก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีสองตระกูลใหญ่ที่เป็นศัตรูกันมาเนิ่นนาน ตระกูลแห่งอัศวินดำ เป็นตระกูลนักรบเก่าแก่ มีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญและความสามารถในการรบ พวกเขาแข็งแกร่งดุดัน และยึดมั่นในเกียรติยศ ขณะที่ตระกูลพ่อค้าเงินทอง เป็นตระกูลที่ร่ำรวยจากการค้าขาย และปกครองเมืองด้านเศรษฐกิจ พวกเขาเจ้าเล่ห์ มีไหวพริบ และเชื่อว่าเงินตราสามารถซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สองตระกูลนี้ไม่เคยลงรอยกันมา ต่างฝ่ายต่างมองว่าอีกฝ่ายเป็นภัยคุกคาม ทว่าด้วยความจำเป็นทางการเมือง เมื่อเมืองใกล้เคียงเริ่มแข็งแกร่งขึ้น ความขัดแย้งภายในเมืองเสี่ยงจะกลายเป็นสงคราม สองตระกูลจำเป็นต้องหาทางสงบศึก โดยการให้ลูกสาวและลูกชายของตนแต่งงานกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ เจ้าชายราวิน บุตรชายแห่งตระกูลนักรบ ถูกฝึกฝนให้เป็นนักสู้ตั้งแต่ยังเด็ก เขาเป็นชายหนุ่มผู้กล้าหาญ แข็งแกร่ง และมีความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของนักรบ ทว่าเขากลับไม่สนใจเรื่องความรักแม้แต่น้อย การแต่งงานกับหญิงสาวที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ถือเป็นเรื่องไร้สาระในสายตาของเขา เจ้าหญิงริริน บุตรสาวแห่งตระกูลพ่อค้า เป็นหญิงสาวที่ฉลาดหลักแหลม เธอเติบโตมาในโลกของการค้าขาย รู้จักเล่ห์เหลี่ยมของผู้คน และไม่เคยยอมให้ใครเข้ามาควบคุมชีวิตของเธอ การต้องแต่งงานกับชายที่ขึ้นชื่อว่าแข็งกระด้าง ไร้อารมณ์ และไม่สนใจชีวิตคู่ ทำให้เธอไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อวันแต่งงานมาถึง ท้องพระโรงถูกประดับประดาด้วยผ้าไหมสีทอง แสงเทียนส่องประกายระยิบระยับ ผู้คนจากทั่วสารทิศมารวมตัวกันเพื่อร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีมงคลสมรสระหว่างเจ้าชายราวิน และเจ้าหญิงริริน เมื่อเจ้าชายราวินเห็นเจ้าสาวของตน เขาถึงกับชะงัก หญิงสาวตรงหน้า มีเรือนผมสีดำขลับ ดวงตากลมโตสุกสกาว ราวกับดวงดาวกลางราตรี แม้เธอจะมีสีหน้าเรียบเฉย แต่ราวินกลับรู้สึกได้ถึงประกายแห่งความมั่นใจ และความดื้อรั้นในแววตานั้น นางช่างงดงามกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เสียอีก แต่ก่อนที่หัวใจของเขาจะหวั่นไหว เสียงกระซิบของลินดา หญิงสาวผู้เป็นเพื่อนสนิท และคู่ซ้อมดาบของเขาก็ดังขึ้นข้างหู อย่าไปหลงกลความงามของนางนะเพคะ ฝ่าบาท นางอาจจะยอมทำเหมือนยอมจำนน แต่ข้าได้ยินมาว่า นางฉลาดแล้วก็เจ้าเล่ห์ และอาจมีแผนการบางอย่าง เพื่อให้ตระกูลของนางได้เปรียบตระกูลของท่านก็เป็นได้ คำเตือนนั้นดึงราวินกลับมา เขาหลบตาลงพลางตั้งกำแพงในใจขึ้นมาใหม่ ข้าจะไม่หลงกลนางเป็นอันขาด ในขณะเดียวกัน เจ้าหญิงริรินก็มองราวินอย่างเงียบๆ บุรุษตรงหน้าสง่างามราวกับเทพเจ้าแห่งสงคราม ร่างสูงโปร่งไหล่กว้าง และใบหน้าคมคายที่แม้จะเย็นชา แต่กลับมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด หากเป็นการแต่งงานโดยเต็มใจ ข้าอาจจะตื่นเต้นที่ได้แต่งงานกับชายที่มีอำนาจ แล้วก็สง่าผ่าเผยเช่นนี้ ทว่าก่อนที่ความรู้สึกนั้นจะพัฒนาไปไกล เสียงบอกเล่าของกวิน เพื่อนชายคนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันก็ดังขึ้น เจ้าต้องระวังนะลิลิน ข้าได้ยินมาว่าเจ้าชายราวินเป็นคนที่เย็นชาไร้หัวใจ แล้วก็ใส่ใจแต่การรบ เขาอาจไม่เห็นเจ้าเป็นอะไรมากกว่าตาประทับแห่งพันธมิตร หัวใจของริรินเย็นวาบ ข้าจะไม่ยอมให้ชีวิตของข้าถูกขังอยู่กับสามีที่เย็นชาเช่นนี้เป็นอันขาด เมื่อถึงเวลาต้องกล่าวคำสาบาน ทั้งสองยืนเผชิญหน้าต่อหน้ากันกับผู้คนจำนวนมาก ราวินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง ข้าจะแต่งงานกับเจ้าเพื่อรักษาสันติของเมืองนี้ ริรินยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาไม่แพ้กัน ข้าเองก็จะแต่งงานเพื่อหน้าที่เท่านั้นเช่นกัน ราวินสบตานาง แม้ว่าในใจลึกๆ เขาจะรู้สึกผิดหวังกับคำพูดนั้น แต่เขาก็เลือกที่จะไม่แสดงออก เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ทั้งสองก็เดินเคียงข้างกันออกจากท้องพระโรงอย่างเงียบงัน ในขณะที่เสียงแสดงความยินดีจากผู้คนรอบข้างดังขึ้น ระหว่างเดินทางไปยังตำหนักของพวกเขา ริรินกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ พรุ่งนี้ข้าจะไปจัดการเรื่องของข้าเอง ท่านไม่ต้องมาสนใจว่าข้าจะทำอะไร ราวินเหลือบตามองนางเล็กน้อย ข้าก็ไม่ได้มีเวลาว่างมากพอที่จะมาสนใจเรื่องของเจ้าอยู่แล้ว ก็ดี ก็ดี คำพูดของทั้งสองเต็มไปด้วยทิฐิ และต่างฝ่ายต่างตีความว่าคนตรงหน้าเป็นคนเย็นชา ไม่สนใจใยดีกัน แต่แท้ที่จริงแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าในใจของพวกเขาก็ต่างรู้สึกบางอย่างที่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจ หลังจากแต่งงาน พวกเขาก็ใช้ชีวิตกันในวัง แต่กลับเหมือนอยู่กันคนละโลก เจ้าชายราวินเอาแต่ฝึกดาบและออกศึก เจ้าหญิงริรินก็มุ่งมั่นกับการค้าขายและการบริหารบ้านเมือง ทั้งคู่มีเพียงคำพูดสั้นๆ ที่เอ่ยกันขึ้นเมื่อจำเป็นเท่านั้น อาหารมื้อเย็นพร้อมแล้วนะเจ้าคะ ข้าจะออกไปล่าสัตว์ ข้าจะไปตลาด งั้นก็ทำตามใจเจ้าเถิด คืนแล้วคืนเล่า ทั้งสองนอนอยู่บนเตียงเดียวกัน แต่ก็หันหลังให้กันไม่มีคำพูด ไม่มีการสัมผัส ไม่มีความรักที่เกิดขึ้นต่อกัน และยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก นั่นก็คือ ลินดา ที่แอบชอบราวินมานานแล้ว นางคอยกระซิบบอกเขาเสมอว่าลิลินไม่ได้รักเขา นางแต่งงานเพียงเพื่ออำนาจ ในขณะเดียวกัน กวินที่เป็นเพื่อนสนิทของลิลินก็แวะเวียนมาหาลิลินบ่อยๆ ทำให้ลินดาคอยเป่าหูราวินอยู่ร่ำไป นางไม่เคยรักท่าน ลินดากล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยพิษร้าย ดูสิว่าใครเป็นคนที่นางยิ้มให้ ไม่ใช่ท่าน แต่เป็นชายอีกคนต่างหากล่ะ ลาวินที่พยายามเมินเฉยต่อความรู้สึกหึงหวง เริ่มรู้สึกไม่พอใจทุกครั้งที่เห็นลิลินหัวเราะกับกวิน ในขณะเดียวกัน ลินดาก็ไม่หยุดเพียงแต่แค่คำพูด นางใช้เล่ห์กลเล็กๆน้อยๆเพื่อกลั่นแกล้งลิลินตลอดเวลา ลิลินเองก็รู้ตัวว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้ง แต่ก็ไม่เคยเอ่ยอะไรออกมา เพราะนางไม่ต้องการให้ใครมองว่านางเป็นหญิงสาวที่อ่อนแอ ในวันหนึ่ง ราวินกลับมาจากการออกศึก และพบว่ากวินอยู่ในตำหนักของลิลินอีกครั้ง ทั้งสองหัวเราะกันอย่างสนิทสนม ลิลินเอื้อมมือไปแตะแขนของกวินขณะพูดคุย ราวินรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เดือดพล่านอยู่ในอก เขาพยายามบอกตัวเองว่าไม่ควรจะรู้สึกอะไร แต่มันกลับทำให้เขาหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก พวกท่านคุยอะไรกันอยู่หรือ ราวินถามน้ำเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความกดดัน ลิลินหันมามองเขาเล็กน้อย เรื่องธุรกิจของตระกูลข้า ท่านสนใจด้วยหรือ ราวินกลับหมั่นแน่น ข้าเพียงแค่สงสัยว่าทำไมชายผู้นี้ถึงต้องมาอยู่ที่นี่บ่อยนัก กวินยิ้มบางๆ ข้ากับลิลินเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว พระองค์ไม่ต้องกังวลไปหรอกพะยะค่ะ เพื่อน ราวินหัวเราะเยาะในลำคอ ข้าสงสัยเหลือเกินว่าผู้ชายคนหนึ่งอยากจะมาเยี่ยมเยียนหญิงที่แต่งงานแล้วเพราะมิตรภาพเท่านั้นเองหรือ ริลินขมวดคิ้ว ท่านกำลังกล่าวหาข้าอยู่นะ เปล่าสักหน่อย ข้าเพียงสงสัยว่าเจ้ามีสิ่งอันใดที่ไม่ได้บอกข้าหรือเปล่า ราวินกล่าวเสียงเย็นชา ก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องไป ทิ้งลิลินให้มองตามด้วยความรู้สึกปวดร้าว ราวินและลิลินอยู่ด้วยกันมีเพียงแค่ความเย็นชาแก่กันเท่านั้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในค่ำคืนนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้ม ด้วยกลุ่มเมฆหนาทึบ สายฟ้าฟาดกระหน่ำและเสียงพายุโหมกระหน่ำไปทั่วเมือง ริลินไม่เคยกลัวพายุ แต่คืนนี้นางกลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด พลันเสียงทหารร้องเตือนดังขึ้นจากภายนอก ไฟไหม้ ไฟไหม้ เพลิงไหม้ในตำหนักหลัง ดวงตาของลีลินเบิกกว้าง นั่นคือตำหนักที่นางใช้เก็บเอกสารสำคัญของตระกูล นางรีบคว้าผ้าคลุมแล้ววิ่งออกไปทันที ไม่ทันได้คิดถึงอันตราย ราวินที่กำลังฝึกซ้อมดาบในลานฝึก ได้ยินเสียงโกลาหลจากตำหนักหลัง ก็รีบตรงเข้าไปดูทันที เมื่อเขาเห็นลิลินฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปข้างในโดยไม่สนใจเสียงร้องห้าม หัวใจของเขาก็กระตุกสั่นไหว นี่นางต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ทำไมถึงต้องเสี่ยงขนาดนี้ ลิลิน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ราวินตะโกนลั่น แต่นางก็ไม่ยอมฟัง ไฟลุกลามไปทั่ว ห้องทั้งห้องถูกกลืนกินด้วยเปลวเพลิง ราวินกัดฟัน ก่อนที่จะตัดสินใจพุ่งเข้าไปข้างใน เมื่อนางกำลังจะคว้าเอกสารฉบับสุดท้าย แผ่นไม้ด้านบนกลับพังลงมา ลิลินระวัง ทันใดนั้น แขนแข็งแรงของใครบางคนก็คว้าตัวนางเอาไว้ แล้วดึงเข้าหาอ้อมอก ราวินใช้ร่างของเขาปกป้องนางจากเศษไม้ที่ตกลงมา ก่อนจะรีบพานางออกจากกองเพลิง เมื่อทั้งสองวิ่งออกมาถึงด้านนอก ลิลินหอบหายใจอย่างแรง ขณะที่ราวินดึงนางเข้ามากอดแน่น นี่เจ้าคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงทำแบบนี้ เขาตวาดเสียงดุ เจ้ารู้ไหมว่ามันอันตรายมากแค่ไหน ลิลินยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และรู้สึกถึงวงแขนของราวินที่โอบรัดตัวนางเอาไว้อย่างแนบแน่น ค่ะ นางเอ่ยเสียงแผ่วเบา ข้าไม่รู้ว่าท่านจะเป็นห่วงข้ามากขนาดนี้ ราวินชะงักไป เขาเองก็ไม่เคยตระหนักถึงความรู้สึกของตัวเองมาก่อน ข้าจะปล่อยเจ้าตายได้อย่างไรกัน เขากล่าวเสียงเบา ไม่ว่าข้าจะเคยคิดอย่างไรกับเจ้ามาก่อน แต่เจ้าก็คือภรรยาของข้า หัวใจของริรินสั่นไหวเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ราวินเงยหน้ามองนาง ดวงตาของเขาสะท้อนจากเปลวไฟที่ค่อยๆมอดดับ แต่มันอบอุ่นกว่าที่นางเคยเห็น อย่าเสี่ยงชีวิตแบบนี้อีก เขากล่าว ข้าไม่ต้องการเสียเจ้าไป ลิลินเม้มปากแน่น ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้น ความสัมพันธ์ของราวินและลิลินก็เริ่มเปลี่ยนไป ราวินมักแวะมาดูอาการของนางบ่อยขึ้น และคอยถามไถ่ว่านางต้องการสิ่งใด ในคืนหนึ่ง ริรินเดินออกมาสูดอากาศบริเวณสวนของพระราชวัง นางพบราวินยืนอยู่ที่ระเบียง นี่เจ้ายังไม่นอนอีกหรือ ราวินเอ่ยถาม ริรินส่ายหน้า ข้านอนไม่หลับนะ ราวินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ ข้าเองก็เหมือนกัน นางหันไปมองเขา ท่านคิดอะไรอยู่กันหรือ ราวินเงยหน้ามองท้องฟ้า ก่อนจะกล่าวกับริรินว่า ข้ากำลังคิดว่า ข้าอาจตัดสินใจเจ้าเร็วเกินไป ริรินเบิกตากว้าง ราวินถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะหันมามองนางอีกครั้ง ข้ารู้ว่าการเริ่มต้นกันของพวกเรามันไม่ดีมากนัก แต่ข้าอยากให้เราลองเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ริรินจ้องมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ นางไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าชายที่เคยเย็นชาและห่างเหินจะกล่าวถ้อยคำเช่นนี้ออกมาได้ เจ้าล่ะ ราวินถามเสียงนุ่ม เจ้าจะลองเปิดใจกับข้าได้ไหม ริรินสบตาเขา และรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในใจของนางเอง ข้ายอมรับว่าข้าก็เคยตั้งกำแพงกับท่าน แต่ข้าจะลองเปิดใจ นางกล่าวเสียงเบา ราวินมองนาง ก่อนจะยกมือขึ้นแตะที่เส้นผมของนางอย่างแผ่วเบา ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ หลังจากคืนนั้น ราวินและลิลินก็ค่อยๆพูดกันมากขึ้น พวกเขาเริ่มใช้เวลาร่วมกัน ทั้งในมื้ออาหาร สนามฝึก และแม้แต่ในห้องทำงาน ราวินเริ่มให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของริรินมากขึ้น และริรินเองก็เรียนรู้ที่จะเชื่อใจเขามากขึ้นเช่นกัน หัวใจของทั้งคู่ค่อยๆใกล้กันโดยไม่รู้ตัว ในวันหนึ่ง ขณะที่ลิลินเดินเล่นในสวน ราวินเดินเข้ามาหานางพร้อมกับดอกไม้ในมือ นี่สำหรับเจ้า เขายื่นดอกไม้ให้กับลิลิน ลิลินรับมันมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ทำไมท่านถึงเอาดอกไม้มาให้ข้าล่ะ ราวินมองนางก่อนจะเอ่ยเบาๆ ข้าก็ไม่รู้ ข้าแค่อยากจะให้ หัวใจของริรินเต้นแรงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่แล้วในวันหนึ่ง ลิลินก็ได้รับจดหมายจากกวิน ขอให้เธอมาพบกันที่เรือนรับรองในสวนของพระราชวัง นางไม่ได้เอะใจอะไร เพราะคิดว่ากวินคงมีเรื่องสำคัญที่อยากจะพูด แต่แท้ที่จริงแล้ว นั่นก็คือแผนการของรินดา ลิลินเดินเข้าไปในเรือนรับรอง พบกวินยืนรออยู่ ใบหน้าของเขาดูเคร่งเครียด เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ ลิลินเอ่ยถาม กวินถอนหายใจยาว ข้าแค่อยากให้เจ้าระวังตัว ลินดาไม่ใช่คนที่จะไว้ใจได้ นางอาจคิดร้ายกับเจ้าก็ได้ ริรินขมวดคิ้ว ข้ารู้ แต่นางจะทำอะไรข้าได้ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของข้ากับราวินก็ดีขึ้นมากแล้ว กวินมองนางนิ่งๆ ก่อนจะกล่าวเบาๆ แล้วถ้าหากวันหนึ่ง ราวินไม่เชื่อใจเจ้าล่ะ ริรินชะงักไป ทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้นล่ะ กวินไม่ตอบ แต่กลับเอื้อมมือมาจับมือของริรินเบาๆ ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าพร้อมจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ในจังหวะนั้นเอง ประตูเรือนรับรองก็ถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรง ลิลิน เสียงตวาดที่เต็มไปด้วยโทสะทำให้ลิลินสะดุ้งเฮือก นางหันไปพบราวินยืนอยู่ที่ประตู ดวงตาของเขาวาวโรจน์ด้วยความโกรธ ราวิน ราวินกวาดตามองภาพตรงหน้า กวินจับมือของริริน นางอยู่ในเรือนรับรองกับชายอื่นเพียงลำพัง ภาพนี้มันช่างเหมือนกับสิ่งที่ลินดาเคยเตือนเขาเอาไว้ ข้าเคยคิดว่าเจ้ากับข้าเริ่มเปิดใจให้กับกันแล้ว ราวินกัดฟันกล่าว แต่แท้ที่จริงแล้ว เจ้ากลับนัดพบชายคนอื่นลับหลังข้าอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะราวิน ลิรินรีบอธิบาย ข้าไม่ได้ พอเถอะ ราวินตวาด น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ข้าคิดว่าเจ้าต่างหากที่ข้าเคยคิด แต่สุดท้ายเจ้าก็ไม่ต่างจากคำพูดของลินดาเลย ลินดา ลิรินขมวดคิ้ว นางพูดอะไรกับท่าน นางเตือนข้าตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเจ้าอาจจะมีใจให้กับกวิน หัวใจของริรินเย็นเฉียบ นางเพิ่งเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นกับดักของรินดา แต่ไม่ว่านางจะอธิบายอย่างไร ราวินก็ไม่มีทีท่าว่าจะรับฟัง หลังจากคืนนั้น ราวินกลับมาเย็นชากับริรินอีกครั้ง เขาหลีกเลี่ยงที่จะพบหน้านาง และแม้จะต้องอยู่ร่วมกันในที่สาธารณะ เขาก็ไม่แม้แต่จะมองหน้านาง ลิลินพยายามอธิบายหลายครั้ง แต่ราวินก็ปฏิเสธที่จะรับฟัง เจ้าคงไม่มีวันเชื่อใจข้าอีกแล้วใช่ไหม นางได้แต่เก็บความเจ็บปวดเอาไว้ และปล่อยให้วันเวลาผ่านไป โดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆออกมา หลายสัปดาห์ต่อมา ลิลินได้ยินข่าวจากสาวใช้ว่า มีคนเห็นลินดาแอบนัดพบกับขุนนางฝ่ายตรงข้ามของราวิน นางจึงตัดสินใจสืบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และในคืนหนึ่ง นางก็แอบตามลินดาไปยังเรือนรับแห่งหนึ่งในเขตชั้นในของพระราชวัง นางได้ยินเสียงสนทนาแผ่วเบา งานของเจ้าเกือบสำเร็จแล้ว ชายคนหนึ่งกล่าว ตอนนี้เจ้าชายราวินไม่ไว้ใจเจ้าหญิงอีกต่อไป แน่นอน รินดาหัวเราะเบาๆ ข้าใช้เวลาไม่น้อยกว่าจะทำให้เขาเชื่อข้าได้ ลินดากำหมัดแน่น หัวใจของนางร้อนรุ่มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด แสดงว่าแผนการทั้งหมดนี้เป็นแผนการของนางจริงๆ วันรุ่งขึ้น ริรินรวบรวมหลักฐานทั้งหมด และตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปบอกกับราวิน ข้ามีเรื่องสำคัญต้องบอกท่าน ริรินกล่าวด้วยเสียงแข็ง ขณะยื่นหลักฐานให้กับราวิน ราวินรับมาดู ใบหน้าของเขาค่อยๆเคร่งเครียดขึ้น เจ้าหมายความว่า รินดาเป็นคนวางแผนเรื่องนี้ทั้งหมดอย่างนั้นหรอ ใช่ ริรินกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว นางใส่ร้ายข้า และหลอกให้ท่านเข้าใจข้าผิด ราวินกำหลักฐานในมือแน่น ดวงตาของเขาฉายแววสับสน ข้าทำพลาดไปอีกแล้วหรอ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ที่ตนเองไม่เคยเชื่อใจริลินอย่างแท้จริง แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองนาง สิ่งที่เขาเห็นในแววตาของลิลิน คือความเจ็บปวดที่ไม่อาจลบเลือนได้ ท่านไม่มีวันเชื่อข้าตั้งแต่แรกแล้ว ลิลินกล่าวเสียงแผ่ว แม้ว่าข้าจะรักท่านจริงๆก็ตาม หัวใจของราวินกระตุกวูบ เจ้าพูดว่าอะไรนะลิลิน ข้าจะไม่ขอให้ท่านเชื่อข้าอีกแล้ว นางกล่าวทั้งน้ำตา แต่ขอให้ท่านรู้เอาไว้ว่าข้าไม่เคยทรยศท่านเลย ราวินเฝ้ามองลิลินเดินจากไป หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ นี่ข้าทำพลาดไปอีกแล้วงั้นเหรอ ข้าทำให้นางเจ็บปวดอีกแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงที่สุด คือคำพูดสุดท้ายของลิลิน หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผย ราวินแทบไม่อยากเชื่อตัวเองว่า เขาปล่อยให้ลินดาปั่นหัวมาตลอด และทำร้ายหัวใจของลิลินซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาพยายามหาทางพูดคุยกับลิลินเพื่อขอโทษ แต่นางกลับหลบหน้าทุกครั้ง แม้จะอยู่ในพระราชวังเดียวกัน แต่ระยะห่างระหว่างพวกเขากลับมากขึ้นทุกวัน ลิลินเองก็เจ็บปวดเหลือเกิน แม้ลาวินจะพยายามแก้ตัว แต่นางก็เหนื่อยที่จะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ข้ารักท่าน แต่ข้าก็ไม่อาจทนอยู่ในวังวนความเจ็บปวดเช่นนี้ได้อีกแล้ว คืนหนึ่ง ลิลินตัดสินใจขออนุญาตเสด็จกลับบ้านเกิด นางอ้างว่าต้องการกลับไปเยี่ยมครอบครัว แต่ความจริงแล้ว นางต้องการออกไปจากชีวิตของราวินเสียที ข่าวนี้ทำให้ราวินแทบล้มทั้งยืน นางจะจากข้าไปจริงๆอย่างนั้นหรอ เขารีบรุดไปยังตำหนักของนาง หวังว่าจะรั้งนางไว้ แต่ริลินกลับมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชา สายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและความเหนื่อยล้า ข้าอยากจะขอกลับบ้านเกิดสักระยะ หวังว่าท่านจะอนุญาต ริลินกล่าวเรียบๆ ลิลิน ได้โปรด อย่าไปเลยนะ ราวินพูดเสียงสั่น ข้าเสียใจแล้ว ข้าผิดเอง ข้าควรจะเชื่อใจเจ้าตั้งแต่แรก ริลินเม้มฝีปากแน่น ก่อนจะกล่าวเสียงเบาแต่หนักแน่น เมื่อความเชื่อใจพังลงไปแล้ว มันก็ยากนักที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หัวใจของราวินเหมือนถูกกระชาก ข้าเหนื่อยแล้วละราวิน ริลินกล่าวก่อนจะหันหลังเดินจากไป ราวินทำได้เพียงมองแผ่นหลังของนางลับสายตา พร้อมกับความว่างเปล่าในหัวใจ หลายเดือนผ่านไป แม้ลิลินจะจากไปแล้ว แต่หัวใจของราวินกลับยังคงจดจ่ออยู่กับนาง เขาส่งจดหมายไปหานางเสมอ แม้จะไม่ได้รับการตอบกลับ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้รับข้อความจากลิริน เราจำเป็นต้องมาพบกัน ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะบอกกับท่าน ราวินรีบออกเดินทางไปยังเมืองของนางโดยไม่รอช้า เมื่อพบกันอีกครั้ง ริรินดูเปราะบางมากกว่าที่เขาเคยจำได้ แต่แววตาของนางกลับไม่เย็นชาเหมือนครั้งสุดท้ายที่เคยจากกัน ข้ามีเรื่องที่จะบอกกับท่าน นางพูดเสียงเบา เรากำลังจะมีลูก โลกทั้งใบของราวินหยุดนิ่ง ลูกอย่างนั้นเหรอ ข้ากำลังจะเป็นพ่ออย่างนั้นเหรอ เขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่มองริรินด้วยความรู้สึกมากมายปะปนกัน แล้วเจ้าจะกลับมาหรือไม่ ราวินถามเสียงแผ่วเบา ริรินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่า ข้าต้องการให้ลูกมีพ่อ และอยากให้ท่านเป็นพ่อที่ดี ไม่ใช่เป็นแค่สามีที่ไม่เคยเชื่อใจภรรยาอย่างข้า ราวินรู้ทันทีว่าหากต้องการให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ หลังจากกลับมาจากพระราชวังของริริน ความสัมพันธ์ของราวินและลิรินยังคงเต็มไปด้วยรอยร้าว แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือ พวกเขาต่างพยายามเรียนรู้จากอดีต ราวินเริ่มเป็นสามีที่ดีกว่าเดิม เขาฟังนางมากขึ้น และเชื่อใจนาง และปกป้องนางจากคำพูดของคนอื่น ริรินเองก็เปิดใจให้กับการให้อภัย แม้จะยังมีความกลัวอยู่บ้าง แต่ความรักที่นางมีต่อราวินและลูกทำให้นางยอมลองอีกครั้ง เมื่อบุตรชายของทั้งคู่ลืมตาดูโลก ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในวันที่ราวินได้อุ้มลูกครั้งแรก หัวใจของเขาอ่อนโยนกว่าที่เคยเป็นมา ข้าสัญญา เขากระซิบข้างหูลูกน้อย ข้าจะเป็นพ่อที่ดี และจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก ริรินมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อบอุ่น แม้ยังจะมีรอยแผลจากอดีต แต่ในตอนนี้พวกเขาก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม้เส้นทางรักของพวกเขาจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องการความเข้าใจ ความเชื่อใจ และการให้อภัย ข้ารักเจ้านะลิลิน ราวินกระซิบบอกลิลินในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งมองดูลูกน้อยหลับไหลในอ้อมกอด ข้ารู้ ริรินตอบเบาๆ ก่อนจะยิ้มให้กับเขา และในที่สุด ด้ายแดงแห่งโชคชะตาที่เกือบจะขาดสะบั้นก็กลับมาผูกพันพวกเขาเอาไว้ด้วยกันอีกครั้ง และมันก็แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากความสมบูรณ์แบบของคนสองคน แต่เกิดจากการเรียนรู้ การปรับตัว และการยอมรับซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ